ไอพีด้านบนนะฮะไม่รู้ไปเข้าโครงการ5เม็ดมาหรือเปล่าครับผมมาหลอนในคอมเมนต์ไม่รู้นะครับผมคือผมไปบอกเมื่อไหร่ว่าผมรู้จักวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดแบบทะลุปุโปงฮะผมไปบอกเมื่อไหร่ไปเอาวิดีโอมาที่ผมทำอะไปเอามานะฮะ คือมันไม่เคยมีไงอันเนี้ยผมไปฟ้องหมิ่นประมาทได้แล้วเนี่ยแต่ช่างมันหัวมันเลยนะครับไม่ให้ค่าไอ้พวกนี้ขอแค่คลิปเดียวพอนะครับแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดผมจะเล่นเฉพาะรุ่นที่ผมรู้จักเท่านั้น รุ่นที่ผมมีความเข้าใจเท่านั้นทำไมผมจะปล่อยวัตถุมงคลไม่ได้ในเมื่อผมมีความเข้าใจในรุ่นที่ผมปล่อยนะครับ ผมศึกษามาจากนี่ครับผมอิงเล่มนี้นะและไม่พอครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพเขาที่เขามีความรู้เนี่ยเขายินดีให้ผมเพราะผมนอบน้อมผมไม่เคยก้าวร้าวผมถึงได้อยู่ตรงนี้ได้นะและที่สำคัญก็คือครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดตลอดผมบูชาจริงครับ นี่ครับ มีใบรับประกันครับผม PSGA ครับผม นะฮะ เล่นรุ่นที่รู้ทำไมมันจะปล่อยวัตถุมงคลไม่ได้ทำเมาก็ไปนอนฮะ